หลายๆ คนคงรู้จักคำว่าทากันเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งในภาษาจีนทาจะแบ่งเป็นทาผู้ชายแล้วก็ทาผู้หญิงนะคะ แต่ทุกคนทราบกันไหมคะว่าทาผู้หญิงเนี่ยมันเพิ่งมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่ผ่านมานี่เองก็ราวๆ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วเนาะ หนึ่งร้อย กว่าปีที่แล้ว แต่นานกว่านั้นคือสมัยโบราณน่ะเขาจะใช้ทาที่เป็นผู้ชายเรียกรวมทั้งทั้งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ยมันเป็นยุคสมัยใหม่แล้วเนาะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีคนไปเรียนที่เมืองนอกเมืองนามา แล้วอยากจะแปลหนังสือจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีน แต่ทีนี้เนี่ยเขาค้นพบว่าในภาษาจีนไม่มีคำว่าชี <laughs> อ้าว แล้วจะทำยังไง เรารู้สึกว่าเราแปลออกมาแล้วมันเขาเรียกมันไม่ได้ feel อ่ะ มันไม่ได้ความหมายที่เฉพาะเจาะจง ทีนี้เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเวลาแปลก็จะใช้คำว่าทาแล้วมีคำว่าหนี่ตัวเล็กๆอยู่ข้างล่าง อ่ะ แล้วในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะคะ ก็มีการเริ่มใช้คำว่าทา อ่า ที่เป็นหนี่จื้อผังอยู่ข้างหน้านะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้กันอย่างแพร่หลาย จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะ ในบทประพันธ์ของคุณหลิวป้านหนง อ่า ที่ชื่อว่าเจียวหว如何不想他อ่า ซึ่งมีการใช้ทาที่เป็นหนี่จื้อผัง ทาที่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วบทประพันธ์นี้ก็โด่งดัง แล้วก็ทำให้มีการใช้ทาผู้หญิงเนี่ยกันอย่างแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ ข้อมูลนี้นะคะเราได้มาจากเผ่านาน อี พี แปดนะทุกคนสนุกมาก มันทำให้เราอยากกลับไปแบบท่องพวกเพียนผางหรือว่าชื่อขีดใดๆต่างๆ ซึ่งเราก็เรียนมาแต่ว่าแต่ว่าก็ลืมไปพอสมควรแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้ เออจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้อ่ะ ถึงจะได้ยินกันอยู่เนืองๆนะคะว่าแบบ เออคนนั้นบอกว่านี่ไงชื่อเรานี่ไงมันมีขีดนี้ขีดนี้ไงแต่แบบเขียนให้หน่อย <laughs> พิมพ์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าพอดูอันนี้เสร็จแล้วแบบอุ๊ยน่าสนใจจังเลยอยากอยากกลับไปจำใหม่อะไรเงี้ยอืมอย่าลืมไปดูกันนะคะ